สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ บ่ว่าเมืองไทย เมืองลาว และต่างประเทศนะคะเนาะ มาค่ะ มากินข้าวงายกับแม่พวงเด้อพี่น้อง แม่พวงเดี๋ยวยกทีละอย่างเลยจ้า อันนี้นึ่งปลาฮ้อนๆ ควันหุยๆ นี่มันตัวบักใหญ่หนึ่ง อันนี้แม่พวง โอ้ย แม่พวงตำแจ่ว แจ่วลาวเฮาแหม ใส่ปลาแดกเป็นตัวนำนี่ แซ่บๆ อยากบอกว่าอร่อยมาก มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องป้องปาย เอา มาจ้า โอ้ย มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เห็นแจ่วบ่นี่ มื้อนี้ข้าวบ่ได้เสี่ยงเด้ออยู่นี่ เป็นห่อ ห่อบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวหมู่เจ้าเบิ่งข้าว 10 บาทบ้านตู้ข่อยเด้อ นี่ข้าว 10 บาท เบิ่งแหน่บักใหญ่เลย มาเร็วพี่น้อง เอาไว้นี่ เดี๋ยวมันสิว่าเสี่ยงข้าวกิน <laughs> มีคนว่าเสี่ยงข้าวพะนะ คือบ่เห็นแจ่วนะพี่น้อง จ้ำเป๊ะๆ กันนะ ตำเองแซ่บเอง แซ่บ แม่พวงใส่ปลาแดกเป็นตัว ใส่บักถั่วดินนำ แซ่บๆ สุดยอดนะ อยากให้มากินไปแซ่บๆ นัวๆ นี่ อันนี้ก็กินได้เด้ สมุนไพร อ้าว เป็นเดียงๆ เดียงเดิง เออ แจ่วนี่แซ่บขนาดเลย โอ้ย ข้อยแซ่บ ข้อยนัวแจ่ว เอ้า คือเดียงพี่น้อง ซ้ำเนาะ กะหล่ำหัวใจหวานหวาน คุยแล้วค่ะ แจ่วมันแซ่บ ไผได้กินฝีมือแม่พวงจะบอกเลย นัว ปลาแดกเป็นตอนเลย ข้าวติดมือ แม่พวงขายข้าวได้ไปซื้อข้าวกิน ข้าวเจ้าของเบิดได้ไปซื้อเพิ่นมากินเด้บัด คุยแจ่วพี่น้อง แซ่บ แซ่บ นี่เฮ็ดให้กินแซ่บจังแม่พวง ใบมะกรูดเป็นสมุนไพรเด้ สะออนแจ่วเนาะ แซ่บคัก ปลาสดๆ เนื้อหวานๆ จ้ำเป๊ะๆ ไปเลย เฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง จั่งแซ่บ คั่วพริก คั่วหอม หอมแดง หอมขาว มาโขลกๆ ใส่กัน เอาปลาแดกเป็นตอนลง มะเขือเทศที่มันสุก เราก็มาตำใส่กัน เอาน้ำปลาแดกยั่วใส่ คนๆๆ แล้ว ชูรสใส่ โอ้ย แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งโลด ขนาดเวลาไวๆ กำลังข้าวแซ่บๆ นัวนัว ปลาแดกมันนัวอยู่แล้ว เป็นยา <coughs> ใบมะกรูด คุยแล้วไป แจ่ว แสบท้องทีหลัง <laughs> เอียบปลาอย่าไปเอียบเค็ม เอามาเพื่อกินกับแจ่วนี่ พอดีเลย หาของแซ่บก่อน เพีย นัว กินปลามันตัวเดียวมือใส่เพื่อเนาะ กินนึ่งปลาคันสิมาใส่ช้อนส้อมมันก็บ่คือเนาะ มันต้องมือลุย โอ้ย ฮ้อน นี่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งโลด ข้อยสีกปลาแดก นัว ขอนาในเวลาสิเบิดแล้ว ต้องแซ่บๆ เอา เข้าทุ่มบางแง่นึงเนี่ย อุ้ย ปลาแดกเจ้านี่นัวอะไร เหี่ยเบิดเข้าข่อย เดี๋ยวแม่พวงจะไปซื้อมาไว้อีก ปลาร้าเขานัวมาก เพิ่นเอาใส่กระปิ๊บใส่ไหมาเด้ มาขายอยู่ตลาดลำปางเนี่ย เพิ่นเอามาจากขอนแก่นพะนะ สดค่ะ ขอโทษด้วยค่ะเด้อที่กินบ่สุภาพ แม่พวงมักมัก มันนัว เป็นหยังดอก คลิปนี้ยาวหน่อย เพราะมันแนวแซ่บ เป็นตาหน่ายเนาะ อร่อยลงไม่ได้ พี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายปลาแดกตุน เคิ่งตอนพอละ เวลายาวเกินละ แซ่บอุบาทว์อุบาย เอาละค่ะ คลิปนี้วันนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วนะคะเนาะ <coughs> มากินสู่พี่สู่น้อง แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องป้องปาย นี่แหม นึ่งปลาแหม นัวหลาย ปลาแดกเป็นตอน ตำแจ่วแซ่บแซ่บ เอาไว้กินหลังไมค์อีกเทื่อหนึ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ พี่น้องป้องปาย พี่น้องบ้านเฮาเนาะ ข้อยก็มากินสู่เจ้า สู่หมู่เจ้าเนาะ กินเผื่อแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะคะเนาะ แม่พวงขอฝากช่องแม่พวงกินแซ่บอีหลีนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ